สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นะครับหรือว่าดูผ่าน YouTube Channel ThaiFranchise นะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาบูธนี้นะครับโอ้โหคนเยอะมากคนซื้อ ขนมปังเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ผมยังอยู่ในส่วนของงาน Thai Franchise and SME Expo 2016 จัดที่ Impact เมืองทองธานีวันนี้ผมโอกาสดีมากนะครับได้เจอกับคุณกันตินันนะครับศรีสุริยะประภานะครับท่านเป็น CEO ของแฟรนไชส์แบรนด์ที่ชื่อว่าคักแฮงนะครับก็เป็นขนมปังแบรนด์ที่ท่านใดที่เข้ามาดูในเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter เนี่ยต้องเห็นเป็นประจำนะครับ สวัสดีครับคุณกันตินันครับ
สวัสดีครับ
ก็ขายดี
ก็ดีครับดีมากครับ
ขายดีมากนะแล้วก็เห็นเป็น
ครับ
product ใหม่ที่เป็นขนมปัง charcoal
อ่าครับ
อยากให้คุณกันตินันช่วยบอกหน่อยว่าที่เรามานำเสนอออกบูธครั้งนี้เนี่ยมีขนมปัง charcoal เป็นตัวเด่นเนี่ยมันมีพิเศษยังไง
ก็เบื้องต้นเนี่ยเราเริ่มจากการที่สินค้าของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของแป้งเป็นหลักเพราะว่าแป้งของเราเนี่ยสามารถที่จะทานกับไส้อะไรหรือทานกับอะไรเนี่ยก็อร่อยจากนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยเรามีสูตรแป้งทั้งหมด4สูตรก็มีแป้ง
อืม อืม
original แป้งโกโก้แป้ง charcoal และแป้งชาเขียวซึ่งเทรนด์ปัจจุบันนี้เนี่ย charcoal เนี่ยมาแรงมาก
อ๋อ ครับ อืม
charcoal เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายเกรดครับถ้าเราเห็นเนี่ยสีเทาเนี่ยอันนั้นมันไม่ใช่
เออ
charcoal อันนั้นมันคือกากมะพร้าว
อ๋อ
กากมะพร้าวเราใช้ทำขนมเปียกปูนถ้าคนไทยนะครับ
อ่า
เรามองเห็นตรงนี้ว่าจริงๆเนี่ยคนไทยอาจจะได้ข้อมูลในเรื่องที่ผิด
อืมอืมอืม
เราก็เลยนำเข้าผง charcoal แท้จากญี่ปุ่นเข้ามา มีใบอนุญาตนำเข้าชัดเจนตรวจแลบชัดเจนทั้งหมด
อ๋อ
charcoal ที่แท้จริงก็คือถ่านไม้ไผ่ที่เผาด้วยความร้อน 2,000 องศาครับ
อ๋อ
ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยในการดีท็อกลำไส้ คล้ายๆยาถ่านถ้าเราเคยเห็นนะครับ
อืม ยาถ่าน
คล้ายๆยาถ่านที่เราทานในกระต้องเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พวกนี้มันจะช่วยในการเขาเรียกว่าอะไร clean ลำไส้ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นมองเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้วก็มองเห็นว่ามันน่าจะเป็นมันเป็นเทรนด์
อื ม
healthy ที่ดี เราก็เลยเอามาทำในส่วนของเบเกอรี่ที่ใส่ไส้ของเราเข้าไป
อืม
มันก็กลายเป็น
อืม
charcoal ที่ขนมปัง charcoal ที่มีไส้ ถ้าปัจจุบันนี้ก็แทบจะน่าจะมีเราคนเดียวที่ทำ
อืม อ๋อ
บางทีเราอาจจะได้เห็นตอนนี้เราจะได้เห็น charcoal สังขยา
อืม
charcoal ไส้กรอกหรือบางเจ้าเนี่ยเขาอาจจะมี charcoal แต่ว่าอาจจะเป็นแค่ charcoal หมูหยอง แต่ของเรามี
อืม
charcoal ที่มีไส้มากกว่านั้น
ตอนนี้มีกี่ไส้ได้ครับ
ถ้า charcoal อย่างเดียวเนี่ยประมาณ12
12ไส้เลยโอ
ใช่12 ไส้ประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพอเราพัฒนามาเป็นหน้า
้แล้วเชิญครับเชิญ
shop ปุ๊บเนี่ยมันก็มี
ครับ
material ในการที่สต็อกเพราะเราสต็อกเยอะมากเพื่อให้ราคาที่ได้ราคาที่ดีให้คนไทยได้สัมผัสได้ง่าย
อืม หมายถึงว่าสต็อกตัววัตถุดิบที่เป็น charcoal เพื่อจะมาทำขนมปังนี้
ใช่ ใช่ครับคราวนี้
สต็อกไว้เยอะ
เพื่อที่จะให้ราคาเนี่ยลูกค้าสัมผัสได้ง่ายเนี่ยปกติเนี่ย
กับ
charcoal เนี่ยโหต่างประเทศเราขายกันแพงมากครับแต่
ราคามันสูง
ใช่ครับแต่
ต้นทุนวัตถุดิบมันสูงมากเถอะตัวที่นำเข้า
สูงมากมากใช่เพราะว่ามันเป็นของแท้
จากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับแน่นอน อันนี้การันตี100%เพราะมีใบทุกอย่างครบหมด
อ๋อ อืม
ตอนนี้ charcoal ลูกค้าบางท่านเคยกิน charcoal แล้วปรากฏว่ามันแบบ มีเม็ดใหญ่ ๆ อยู่ในปาก มีเม็ดแบบกรอบๆเหมือนกินทราย
เออนะของจริงไหม
ของจริงแต่ว่าเผาเผาแบบไม่ละเอียด
อ๋อ
เผาแบบรีบเผา เผาแบบ
อ๋อมี อ๋อมีเผาแบบรีบเผาด้วย
จุไอจุนเนี่ย
เออ
จุนของมันยังใหญ่อยู่
อ๋อ
นึกออกไหมครับแต่ของตัวถ้าเกิดของเราเนี่ยเผาได้2,000 องศาเนี่ยจุนจะละเอียด ถามว่าทานเข้าไปเนี่ยจะมีความรู้สึกนะกรุบกรอบนิดนึง แต่ว่าไม่เฝื่อนไม่ฝาด ไม่รำคาญคอ
จริงๆเราต้องควรเผากี่องศา
2,000ครับ
2,000 up
ใช่ครับ แต่ถ้าเร็วๆเนี่ยบางเจ้าที่ญี่ปุ่นทำเร็วๆเนี่ย เพื่อเร่งการผลิตเนี่ย มันก็ออกมาเป็นแบบสากๆครับ
อืม อันนี้ที่คุณกัญญานันท์พูดได้คือคุณกัญญานันท์บินไปญี่ปุ่นไปดูมาแล้ว
เรามีซัพพลายเออร์ที่เขาดูแลเรื่องนี้โดยตรง
ซัพพลายเออร์ แล้วเขาก็เลยคือแม้ทั้งญี่ปุ่นเองก็มี charcoal หลายๆเจ้าพูดง่ายๆ
ใช่ครับมีเยอะ
อ๋อที่คัดเลือกมาแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ปัจจุบันเนี้ยเราดูที่ซัพพลายเออร์หรือ R&D ที่เป็นเอกชนที่แข็งแกร่งในการที่เข้ามาช่วยในการพัฒนา product เราเองเราบอกเลยว่าเราไม่เก่งหรอก
อืม อืม
แต่เรามีเพื่อนเก่ง
อ่าสุดยอดยอด
เป็นกลไกในการทำธุรกิจที่ดี เราก็เป็นพันธมิตรกัน partner กัน
เป็น partner อ๋อ
ถึงแม้ว่าราคาสูงก็แก้ไขปัญหาโดยการที่สต็อกใหญ่
อืม
แล้วก็มีสาขาที่เยอะ
volume มาก
volume เยอะเราก็สามารถที่จะขายในราคาที่ต่ำได้
อืม อืมโอเคตอนนี้กลับเข้ามาสู่ตัวขนมปังแล้วที่บอกว่าสีแป้งสี่แบบ
ครับ ใช่ครับ
แล้วแป้งแบบไหนที่ขายดีสุดครับ
ตอนนี้ charcoal ครับเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลยเป็นเทรนด์ที่แรงมาก
อ๋อแล้วนี่เราขาย charcoal นี่นานหรือยังครับ
เออปีหนึ่งแล้วครับปีหนึ่ง
โอ้ปีหนึ่งได้แล้ว
ใช่ปีหนึ่งเพิ่งลูกค้าเพิ่งเข้าใจ ปีหนึ่งเพิ่งเข้าใจ
เหมือนกับว่าต้อง educate คนไทยเพื่อรับประทาน charcoal อยู่
ต้องมียาสีฟันก่อนหรือเปล่า ต้องมีอะไรก่อนหรือเปล่าถึงเข้าใจว่าอ๋อเฮ้ยกินได้นี่หว่าอะไรนี่หว่าแต่เราออกมานานแล้วครับเอามานานแล้วใช่แล้วมัน
อ๋อ มานานแล้ว
match พอดีที่เทรนด์มันมาเออก็ดี
เออเออเออโอเคน่าสนใจตอนนี้เท่าที่ทราบข่าวในส่วนของคักแฮงเองก็ดำเนินในเรื่องของการขยายรูปแบบธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีน่าจะประมาณ38สาขาได้ตอนนี้ปัจจุบันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว30กว่าสาขาเขาก็นำตัว product ตัวใหม่เนี้ยขนมปัง
ครับ
charcoal ไปขายด้วย
ใช่ครับ
เออมาเล่าสู่กันฟังหน่อยขายดียังไงบ้าง
จริงๆเนี่ย charcoal เนี่ยจะเจาะกลุ่มของลูกค้าที่อยู่ในรายได้ประมาณระดับกลางถึงระดับบนขึ้นไป
อ๋อ
พูดง่ายๆคือกลุ่มพวกนี้จะสนใจในส่วนของ healthy
แต่เดิมเนี่ยเหมือนคักแฮงขายขนมปังราคาไม่สูงมาก
ไม่สูงแล้วก็ตลาดเราเป็นตลาดล่างกับกลาง
ถูกไหม อ่า ชิ้นละประมาณเท่าไหร่ได้
เริ่มต้นก็20 25 30
อ๋อ โอเค
ปัจจุบันนี้เราเข้าไปในส่วนของห้างมากขึ้น แล้วก็พัฒนา packaging พัฒนารูปแบบการวางสินค้า
ครับ อืม
การ operation system ในการขาย หรือแม้กระทั่งการลิงก์โปรโมชั่นกับแบรนด์ที่ใหญ่ๆในไทยเนี่ยมันทำให้
อืม
มูลค่าของสินค้าเนี่ยสามารถปรับได้มากขึ้น
up ขึ้นมา
ปัจจุบันเนี่ยอย่าง charcoal เนี่ยเราก็ขาย 39 บาท
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง39 บาท
อ๋
ครับมันก็ทำให้ ลูกค้าเนี่ยกล้าที่จะซื้อ สามารถที่จะ
แล้วไม่ใช่ว่าชิ้นหนึ่ง39แล้วจะขายน้อยลงขายมากขึ้นปะ
มากขึ้น
กลายเป็นมากขึ้นด้วย
ก็ ไม่มีไม่คือมันไม่ทำให้กระทบในยอดขายแต่กลับกลายเป็นการเพิ่มยอดขายซะมากกว่า
อ๋อ อืม ลูกค้าที่เป็นแฟรนไชส์ซีเดิมเขาขาย20 25แล้วเอาตัวนี้ไปเพิ่มก็ขายได้
อ่า ได้ ขายได้ครับ
อ๋อ
ถ้า place คุณสามารถตอบโจทย์นะ เช่นแบบคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่กลุ่มที่มีรายได้ในระดับกลางถึงบน
หมายถึง location
ใช่ครับ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่ รายได้ไม่สูงเนี่ย มันก็ยากหน่อย
ก็ไปเล่น20 25เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเคโอเคน่าสนใจตอนนี้ก็คือของทางคักแฮงนอกจากมีตัวขนมปังก็คือจำหน่ายแป้งสำเร็จรูปด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็สืบมาจากที่
อืม
พอเราต้องการที่จะได้ต้นทุนที่ต่ำเนี่ยเพื่อเสิร์ฟให้กับแฟรนไชส์ของเราเนี่ยให้เขามี
อืม
material ที่ต่ำในการใช้เพื่อเพิ่ม margin ให้เขาเนี่ยปรากฏว่าผลมันตอบกลับมาก็คือบริษัทเองเนี่ยเป็นผู้ถือสต็อกที่ใหญ่มาก
อืม
พอใหญ่เนี่ยเริ่มมีปัญหาในการขายละ
ครับ
เพราะว่ามันมีshelf life ถึงแม้จะปีหนึ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีcycle หรือว่า
อืม
cash flow ที่ดี เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาแปรรูปในการมาทำสินค้าให้ถึงผู้บริโภคทุกกลุ่ม
อืม อืม
อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเรามีแป้งสาลี
อืม
เป็นแป้งสาลีที่ลูกค้าสามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ไปทำเบอร์เกอร์
อืมอืม
ไปทำเบอร์เกอร์ ไปทำ ครัวซองได้ไปทำอูด้งได้คือมากกว่าการแค่เอาไปทำขนมปัง
อืม อืม อืม
แต่เป็น material ที่อยู่ในสต็อกของบริษัท
อืมผมขออนุญาตนะครับอันนี้เดี๋ยวหยิบนิดนึงอันนี้เป็นอะไรครับคุณธนินอ่า
ตัวเนี้ยมันเกิดจากความชื่นชอบของลูกค้าที่ชอบในตัวแป้ง
อ่า อืม
เราก็เลยสร้างสินค้าตัวเนี้ยเป็นแป้ง mix แป้ง mix ก็คือแป้งที่ผสมสูตรแล้ว
อืม
เหมือนเครื่องดื่มที่เขาผสมแล้วอะครับตัวนี้ก็คือขนมปังที่ผสมสูตรแล้ว
อ๋อ ผสมสูตรแล้ว
ผสมสูตรของบริษัท
อ๋อ
รสชาติออกมาก็จะนุ่มก็จะมีความหวานเท่ากับแป้งปัจจุบันที่เรามีอยู่
ที่เราจำหน่ายทั่วไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นเครื่องดื่มเราเคยเห็น three in one
ถูกต้อง
เนี่ยแป้ง three in one
อ๋อเออเออต้องเปรียบเทียบนะนึกไม่ออก
โอเค ตัวเนี้ยพอตัวเนี้ยมาก็มีทั้ง
อ๋อ
charcoal แล้วก็ original charcoal นี่หมดตั้งแต่วันแรกแล้วครับ ถ้า charcoal ก็189
อ๋อ
original ก็139 แฟน
อันนี้คือ original
original
139
ใช่ Franchise เองก็ได้ขายด้วย
อ๋อ อ๋อเอาอันนี้ไปขายเป็นถุงๆเลย
หน้าร้าน Franchise เลย
กำลังจะเข้าสู่home use ที่เขาซื้อไปใช้กันเองป่ะฮะอย่างนั้นป่ะ
ใช่ครับเจาะ home use ครับ home use เป็นหลัก แล้วก็ในส่วนของ business ที่เขาขาย สินค้าที่ราคาไม่ต่ำมากเนี่ยเขาสามารถเอาไป develop ได้ develop สินค้าต่อได้
อืม
แต่ตัวเนี้ยพอเราออกสินค้าตัวเนี้ยมาปุ๊บเนี่ยโจทย์มันก็ตีกลับมาว่าเฮ้ย
อืม อ่า ครับ
ทำไม แป้งคุณทำได้แค่ขนมปังเหรอ
อ
เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมคือ
ืม อืม
mix ขนมปังก็ต้องเป็น mix ขนมปังทำอย่างอื่นไม่ได้
อ่า อ๋อ
มันก็เลยออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
มันก็ออกมาเป็นตัวนี้
ตัวไหนตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้ มันก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
ตัวนี้ อันนี้เป็นอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็เป็นแป้งสาลีเฉยๆซึ่งลูกค้าสามารถ
แป้งสาลีเฉยๆ เหมือนตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่แต่ว่า
อะแล้วมันต่างกันยังไงอ่า
แป้งในท้องตลาดคือแป้งสาลีเฉยๆแต่แป้งสาลีของบริษัทมีแป้งสาลีที่เป็น
อ่า
charcoal กับแป้งสาลีที่เป็นชาเขียว
อื อืม
ก็พูดง่ายๆว่า
อันนี้ท้องตลาดมียัง
ปัจจุบันนี้เพิ่งขายได้2
อ่ะ
เดือน
เพิ่งขายได้สอง
ตอนนี้ขายที่หน้าช็อปกับยี่ปั๊วที่สนิท ถ้าอยากได้ก็โทรมา
อืม <laughs> เออโอเคง่ายดีง่ายดีอ่ะอยากได้โทรมาอ่ะ
ครับ อันนี้89 บาทเหมือนกันทั้ง
อ๋อ
charcoal และชาเขียว
อันนี้จะทำได้หลากหลายละ
ใช่ก็ตอบโจทย์แล้วว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
หนูอยากไปทำ โคซองจัง
อืม
เอาไงดีพี่อะไรอย่างเงี้ยแป้งนี้อยากได้โคซองมัทฉะอยากได้โคซอง
ก็ แป้งนี้ได้ อ๋อ
charcoal ก็แป้งนี้
อ๋อโอเคโอเคเออ
ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากสต็อกที่ใหญ่เพราะนั้นเนี่ยราคาต่อหน่วยเนี่ย ผมว่าถูกสุดในตลาดตอนนี้
ถ้าเทียบราคากับซื้อข้างนอกทั่วๆไปก็ถือว่าไม่ได้สูง
ถ้าเป็นแป้งปกติเนี่ยก็ราคาประมาณ50 50 60 บาทต่อโล
อืมอืมอืม
อันนี้89 บาทต่อโลแต่มีมัทฉะแท้อยู่ในนี้แล้ว
อ๋อคือ
ถ้าตีออกมาเป็นสีเขียว
เหมือนเรา add on เข้าไปอยู่ด้วย
ใช่จากปกติเนี่ยลูกค้าถ้าซื้อผงมัทฉะอย่างเดียวเนี่ยกิโลละ
อืม อืม
2,000
อืม
อันเนี้ย89
89ลองกันดู
ประหยัดสต็อก
ประหยัดสต็อกด้วย
ของคุณเองเพราะว่าปกติคุณอาจจะต้องซื้อ
เออ
ผงนู่นผงนี่มาใส่เนี่ยโอ้ยเป็นพันนะ
อ่า เป็นพันอ่ะกลับเข้ามาสู่เรื่องของแฟรนไชส์เราบ้าง
ครับ
ว่าธุรกิจแฟรนไชส์คักแฮงตอนนี้เกือบ40สาขาแล้ว
ครับ
คนที่สนใจลงทุนเห็นได้ทราบข่าวมาว่าคุณกนินันก็จะเน้นเรื่องของการเปิด location บนห้างด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ปัจจุบันเนี่ยเราเน้นถ้าเป็นแบรนด์ในส่วนของแบรนด์คักแฮงเนี่ย
อืม
เราจะเน้นในส่วนของห้างเป็นหลักนะครับก็คือลดไซส์การลงทุนเนี่ยลดลงจากปกติเนี่ยคุณจะเปิดคักแฮงเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างสูง 6-7 แสน 8 แสนแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเราใช้เงินแค่
อืม
350,000 นี่รวมงานสร้างแล้ว รว
รวม decorate ตกแต่งหมดแล้วเหรอ
มตกแต่งแล้วในไซส์ที่แค่5
อ๋อ
ถึง 9 ตารางเมตรนะครับต้องย้ำก่อนก็คือเรานึกภาพพวกโดนัทที่ขายอยู่ในห้าง
โอเค อ่า
ไซส์มันจะประมาณนั้นเลย
อ่า
ส่วน สินค้าเนี่ยก็จะเป็น day to day ก็คือส่งเป็นให้วันต่อวันเลยพูดง่ายๆเหมือนโดนัทเลย
อืม
เสร็จเรียบร้อยหมดคุณใช้คนแค่หนึ่งคน
อืม อืม
ลิงก์โปรโมชั่นจากเครื่อง POS ของบริษัท เปิดการขายได้เลย
อืม อืม
ทำให้เป้าในการขายคุณไม่จำเป็นต้องสูงมากเพราะว่า fixed cost ของคุณมันต่ำลงค่าเช่าคุณต่ำลงเพราะคุณใช้พื้นที่น้อยลงค่าแรงคุณน้อยลงเพราะคุณใช้คนน้อยลง
อืม คนเดียวอยู่ได้เหรอ
อยู่ได้ครับ
อ๋อ
shop ผมใช้คนเดียว
เหรออ๋อ
คราวนี้ปุ๊บมันก็สอดคล้องกับเศรษฐกิจที่มันแย่เพราะว่าไม่ต้องแบกเป้าที่สูง
อ่า ครับ
มันก็ทำให้มีกำไรเกิดขึ้นได้
อืมอืม
ครับในส่วนถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเปิด shop ใหญ่อยากมีกาแฟอยากมีไอศครีมอันนี้บริษัทมีเสิร์ฟให้หมดซึ่งเป็นแบรนด์ของบริษัทหมดแล้วปัจจุบันมีกาแฟอย่างเดียวก็มี แล้วก็จะเป็นไอศครีมเสริมเข้าไป
อืม
คราวนี้พอถ้าลูกค้ามีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอยากจะมีการลงทุนที่สูงขึ้นเช่น8-9
ครับ
แสนหรือล้านหนึ่งเนี้ยลูกค้าก็จะมีสินค้าที่มากขายมากขึ้น
อืม
control margin ได้ดีขึ้นและสามารถเอาสินค้า3ตัวเนี้ยมาจับกันกลายเป็น1เมนูเช่น
อืม bundle กันได้
toast คุณก็ใช้ขนมปังเราไอศครีมวางข้างบนกาแฟเสิร์ฟ1แก้วเซ็ต toast แล้ว
อืม อ๋อนี่เป็น
มูลค่าก็สูงขึ้น
breakfast ชัดๆเลย
ใช่ครับมัน
ชุดอาหารเช้า
ใช่มันตอบโจทย์
มีไข่ดาวไหม
<laughs> ในอนาคตนะ คือมันตอบโจทย์ในแง่ของการใช้ เขาเรียกว่า
พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด
ใช่คือบริหารคนหนึ่งคุณต้องบริหารคนให้อยู่ มันไม่ต้องยุ่งยากสเกลให้น้อย เจ้าของร้าน
โอเค
มีแค่ดูแลยอดขายเป็นหลัก
ยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสาขาไอ้แบบเนี้ยไอ้แบบคนน้อยๆหนึ่งคนเนี่ยมีสาขาไหนบ้าง
ครับ ดิโอลด์สยามเซ็นทรัลพระราม3แล้วก็ โลตัสตลาดไทยเราเริ่มเห็นแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเรากำลังมีทยอยดีลเข้ามาอ่ะล่าสุดเพิ่งเปิดคือโลตัสพระราม4
อ๋อรถพระรามสี่ก็มี
ใช่ยอดขายนี่เกินหมื่นนะวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ใช้พื้นที่แค่5ตารางเมตร
อ๋อ
เกิน10,000 บาทต่อวัน ตอนละ รู้สึก max สุดก็ประมาณ18,000
วันหนึ่งยอดขาย 18,000
ต่อวันใช่ต่อวัน ใช่ครับ
อืม
มันง่ายแต่ต้องตอบโจทย์นะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยสินค้าเฮ้ย ขายตรงไหนก็ระเบิดเถิดเทิงมันเป็นไปได้ยาก
อืม
ต้องตอบโจทย์ในหลายๆหลายๆอย่างครับ
อืมโอเคทีนี้ท่านผู้ชมที่ดูผ่านคลิป ThaiFranchiseCenter ณเวลาเนี้ยเอ้ยสนใจละอยากติดต่อเข้าไปก่อนหน้านี้ผมมีคุยกับคุณกนินันก็จะมีพิเศษพิเศษให้ด้วย
อ่า
สำหรับลูกค้าที่เอ้ยดูจากคลิป ThaiFranchiseCenter ใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Franchise นะฮะก็ถ้าโทรเข้ามาแล้วบอกว่าอ่ะเห็นข้อมูลจากทางรายการเนี้ยเราจะมีถ้าเกิดคุณตกลงทำสัญญากับเราเราจะแถม material ในการเปิดร้านเนี่ย50,000 บาทมูลค่า50,000 บาทที่เฉพาะพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูรายการนี้นะฮะ
อืม อืม
ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆก็สามารถที่จะสะสมใช้กันเข้ามาได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้พิเศษเพิ่มให้อีก50,000
อื ม 50,000เลย
50,000เลยเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ350,000เหลือเท่าไหร่300,000
อ๋อคิดง่ายๆซะอย่างนั้นก็เลยตัด50,000ทิ้งไปแต่ 300,000
เปิดร้านกับเราเลย ใช่ ใช่จากปกติที่คุณอาจจะต้องซื้อวัตถุดิบในการเปิดร้าน50,000 บาท คุณก็
อืม
เดี๋ยวให้ฟรีไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวให้ฟรี
แค่บอกว่ามาจาก ThaiFranchise เพราะไหนๆผมก็อยู่กับ ThaiFranchise มาตั้งแต่เกิดแล้ว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเออเดี๋ยวมีอะไรพิเศษนอกรอบกันได้อีก
ได้ฮะ
อ่า
เรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
คุณกันนันก็ใจดี
ผมเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมืองเรานะหลายๆหลายๆคนเนี่ย
อืม อืม
ตกในวิกฤตหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีการสื่อสารกันมากขึ้นเนี่ยแล้วมีความจริงใจให้กันเนี่ยผมว่าเราผ่านไปได้นะ
อืม อืม อื
แต่ถ้าต่างคนต่างอยู่ผมว่าตายหมด
ม อืมแหม
เราควรจะสื่อสารกันให้มากขึ้น แล้วก็อย่ากักอะไรกันมากมาย
อื
คุยกันตรงๆซะมากกว่า
ม จริงใจแล้วก็ทำงานด้วยทัศนคติที่ตรงกันเพราะว่าเจ้าของ
จริงใจครับ ใช่ครับ
Franchise กับเอเจนซี่เนี่ยก็ต้องมี vision เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พูดง่ายๆเคมีมันต้องตรงกัน
ใช่ครับ
เคมีไม่ตรงกันนี่จบเลยนะอ่า
เรื่องหนึ่งของการทำ Franchise ก็คือบางทีเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าร้านของ
อืม ครับ
Franchise เนี่ย
อ่า
เราไม่สามารถที่จะโยนให้เจ้าของ Franchise เขา รับรู้หรือครบหมดหรือการช่วยเหลือมาไม่ทันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณเปิดใจแล้วก็สื่อสารกันอย่างจริงใจ
อืม อืมอืม อ่า
มันจะเกิดการแก้ปัญหาร่วมกัน
อ่าแหมพูดตรงนี้มาดีดีมากๆเพราะว่า คนที่เข้ามาจะเดินซื้อแฟรนไชส์จากคุณไงนันเนี่ยตอนนี้คุณไงก็จะบอก list ไปเลยปัญหาเริ่มจากต้องเจออะไรบ้างถูกไหม
แน่นอนแน่นอน
เพื่อให้เขารับทราบก่อน
ใช่คือทุกวันนี้เราต้องบอกกันว่าถ้าเราซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันไม่ใช่100%มันมีปัญหาคุณรับปัญหาหรือมีแนวทางแก้ไขปัญหายังไงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่าไอ้ยอดขายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอนาคต
อ่า ครับ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาคุณก็ต้องคุยไว้รอ
ต้องซบปัญหาไว้ทีละ step ทีละ step ไล่ไล่ไปถูกไหม
ต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าแนวทางการแก้ปัญหาเป็นยังไงอะไรยังไงเราไม่สามลูกค้าเองก็ไม่สามารถที่จะเฮ้ยโยนทั้งหมดมาทางนี้แก้ไขมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณอยู่หน้างาน
อ่า อืมอืม อืม อืม อืม
คุณต้องมีข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือกัน
คือพูดง่ายๆเท่าที่ผมฟังคือแฟรนไชส์ซี่อ่ะจะต้องมี ขั้นตอนหรือรูปแบบการแก้ไขปัญหาระดับหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทุกอย่างอยู่ที่บริษัทแม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบริษัทแม่ก็จะมีการแนะนำเป็น
อ่า
provide เป็น list อยู่แล้วว่าเอ้ย
ใช่
เจอปัญหานี้แก้ไงปัญหานี้แก้ไงถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็เบื้องในเบื้องต้นก็คือเรามีสินค้าให้เรามีความพร้อมในการขายให้เรามีทุกอย่างสำหรับการ
อ่า ครับ อืม
คือพูดง่ายๆคือโน้ตฮาวในการทำธุรกิจ
อืม
แต่เรื่องของการ connect หรือว่า service mind มันเป็นของลูกค้า
อืม ต้องมีเองต้องตั้งมาเอง
ใช่มันต้องเกิดขึ้นจากตัวของคนขาย
อืมอืมดี
ถ้าจะพึ่งให้สินค้าขายสินค้าอย่างเดียวผมว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะ
อืมดีดี
ต้องผ่านบุคคล
โอเคแม่วันนี้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนอยากจะทำธุรกิจมีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะหาทำเลดีๆนะทางนี้เขาก็มีในเรื่องของการแนะนำทำเลที่ดีให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะติดต่อเรื่องของแฟรนไชส์ก็ดีหรือเรื่องของการจะซื้อแป้งไปจำหน่ายหรือ
ครับ
ไปทำ baking อะไรแล้วแต่นะครับแล้วก็ พูดคุยเรื่องธุรกิจได้ติดต่อคุณกนินันหรือว่าทีมงานทางช่องทางไหนได้บ้างครับผม
ปัจจุบันนี้ถ้าเรา
อืม
อัปเดตตลอดเนี่ยจะเป็นในส่วนของเพจครับ เพจก็คือ
Facebook
ใช่ครับ
อ่า
www.facebook.com/คักแหงคักแหงก็คือ KUCK แล้วก็ HRANG ตัวนี้จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา
อืม
ส่วนเว็บไซต์ก็เหมือนกัน www.คักแหง.com ก็ได้หรือทางแอด
อืม ใจร้อนโทร
ถ้าโทรเลยก็ 029870525 ติดต่อทางออฟฟิศเลยครับ
อ่า
ต้องการสอบถามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
material ในการ ทำเบเกอรี่
อืม
ปรึกษาในการทำเบเกอรี่เราก็มีนะ
เอามีปรึกษาด้วย
มีถ้าเกิด
แหมทำไมไม่บอกแต่แรก
<laughs> ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกกับทางบริษัทเราเนี่ยเรา
<laughs> เออเอออ่า
มีให้ปรึกษาตลอดนะสมาชิกคือสมัครเป็นสมาชิกกับทางบริษัทเลย
อ๋อ
คุณใช้ material อะไรบ้าง
เออ
แล้วก็แนะนำกันไปว่าเฮ้ยติดปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนก็คุยกัน
อ๋อ เออดีดีดี
หรือถ้าเป็นแฟรนไชส์ก็โทรเข้ามาเบอร์นี้แล้วก็สอบถามหรือว่าคุณมีทำเล
ดีดี
ปัจจุบันเนี่ยมันแค่คุณมีทำเลที่ดีอ่ะคุณเสนอมาเหอะเราไปช่วยกันดูทำเลกัน
อ่า อ๋อ โอเคแม่
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราคุยกัน
ดีครับดีครับแหมเป็น
ครับ
เป็น CEO ที่แบบจริงใจ active มากๆนะครับหนึ่งแบรนด์นะครับของแฟรนไชส์สัญชาติไทยน่าสนใจมากๆนะครับ วันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะติดตามเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับเราก็ได้เปิด Line แอดแล้วนะครับของ Thai Franchise Center นะครับตามมาได้นะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็กด add นำหน้านะครับ ตามด้วย Thai Franchise นะครับ THAIFRANCHISE นะครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของงานออกบูธอีเวนต์งานแฟรนไชส์มีที่ไหนบ้างธุรกิจแฟรนไชส์มาใหม่ติดตามได้เลย วันนี้ผมและคุณกันตินันขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม